อยากมาเล่นเกม
หนึ่งจุดสิบเจ็ด เขาเจ็บ
โอ เออเออ สวัสดีครับ
มันต้องกลับมา
โรเบิร์ตดิจิตอล
ของนูบของ ของโกของแฮกเกอร์ ดูดูแฮกเกอร์ดิสร้างได้อลังการมาก
เออ
ฉันว่าคลิปนี้มันลามกแล้ว คลิปนี้มันเริ่มลามกแล้ว
เออฉันเห็นฉันรู้ฉันรู้ฉันกำลังอันนี้อยู่อย่ามาขัดขวาง
ฉันว่าฉันโหลดหนึ่งจุด
กูกำลังถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัตว์จะมาขัดขวางกูเพื่อ ลบแล้วก็โดด แล้วก็โดดทับ รีบ รีบแบบดิจิตอล แล้วก็ เชื่อว่าปั๊บปูอ้ามูเนี่ยเนาะ อึบชึบ ชึบ ไม่น่าจะพอ พอดูแล้วเป็นตาย
หนึ่งจุดสิบเก้าแบบแจก
อันนี้มันบ่แม่นของแท้ไม่ครับหนึ่งจุดสิบเก้า อ้าว เป็นไรวะ บักครับทุกคน โอเค ขอโอกาสจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทำคลิปใหม่ กาเลยครับมาอีกเกมหนึ่งครับเพราะผมจะ แบบรวมเกมครับ เป็น โม โมผู้เชี่ยวชาญ สิบคนครับ เออ อันนี้แบบนอนผีครับผมไม่เคยได้เลย เขารู้จักแน่นอน ขอฝากติดตามหน่อยนะครับ โอเค
มันบอกว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าหนึ่งจุด
เอ อเจอคนบักเกิด ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยไม่ทำสิ่งที่สัตว์อย่ามากวน
นายได้นำวงอัพด้วยเหรอ
ไม่ใช่อมองอาร์ตอ้าวโอ้ยชิโชคุ นี่ต้องราชา ไม่ใช่อมองอาร์ต
ถ้าฉันโหลด หนึ่งจุดสิบเก้า ได้ฉันจะโหลดเกมแล้ว
อ๋อฮะ หนึ่งจุดสิบเก้าเพื่อนมันไม่ได้มันเสียตังค์ ใช่มันเสียตังค์
แต่ฉันมีวิธีโหลดแบบฟรี ฉันเคยแฮกอยู่ ไปเดี๋ยวฉันเคยแฮกมันฟรีอยู่นะ
ฉันเลือกแฮกเกอร์ ได้ใช้
ใช่
ได้แต่ ต้องใช้เงินสามพันบาทนะเพื่อน
พร้อมโอน
ไฟอาจเป็นอันตราย
กูไม่สน
เพื่อนอาจจะเสียเงินพันหนึ่งอ่า
ไม่ ฉันมีระบบป้องกัน ที่ฉันแอบสร้าง
ไปแล้วโอเคพอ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 เพื่อนเพื่อน
โอเคถึงเวลาโหลดเกม
เกมหาอะไร ควรถ่ายคลิปลง YouTube มากกว่า
ถ่ายลงเร็ว
ถ่ายอะไรถ่ายอีกเอาคลิปยังก็ได้เพื่อน
ฉันยังฉันลืมโหลดแอปถ่ายคลิป
ไม่ต้องโหลดแอปถ่ายคลิปก็ได้
เอิมฉันว่าฉันโหลดเกมมาอัดอีกดีกว่า
หรือ มึงอยากเป็นยูทูบเบอร์บอกมึงก็เป็น เออ อะไรนะเดี๋ยวจะขอดู quest ก่อน
เมื่อกี้นายจับทำหมาเหรอ
quest โอเค ห้องเนี้ย แฮกอะไร เฮ้ย
อ้าว ฉันมีเน็ตแต่ทำไมมันเล่นไม่ได้
ผมกำลังทำภารกิจอยู่ครับ ผมกำลังทำภารกิจ เสียจัดเสียง
เมื่อกี้เหมือนเสียงเสียงไฟก็ไม่รู้
ปึงนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ถึงเสียงออกมาจากมือถือนาย
ไม่ฉันไม่ดู ดูอนิเมะอะไรบ้าง
เขียน แค่เดียว
อะไร อันที่มันชี้ให้กินเหลือ กูกล้าใส่หิว กูกล้าใส่หิวนะ อ้าวนั่นหมายถึงโอ้ยเหี้ย
ฉันดูแค่ครึ่งแล้วก็กินไปแล้วก็แบนคลิปด้วย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ เอ้ยฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อละละเลย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อเลย
มาถึงที่เลย
โอเคครับจะไม่ทำภารกิจว่ามัน สีฟ้าครับสีฟ้า สีฟ้ากับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินแล้วแต่กับสีขาวครับ สีฟ้ากับสีน้ำเงินสีขาว หนูน้อย หนูน้อย
ไม่ต่อย
ผมถ่ายคลิป บอกเลยตรงๆต้องออก โอเคครับผมถ่ายคลิป
เฮ้ยโอ้ทำไม
ใครโกรธฮะ มาเดี๋ยวจะเอาทำทำอะไรลงยูทูบฮะ
พี่โตหลุดไม่ได้
ไม่มีโทรคน
ไม่มีเน็ตนะแต่มันโหลดอะไรไม่ได้เลย
โอเคจบคลิปแค่นี้กันขอโทษและขออภัยด้วย จบแบบนี้ครับ ไป ทำคลิปที่เกม ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย